เนาะ
ตรงหน้าระวังวัทยาอุด ตักขี้วัวไปส่ง ยายเตือน ยับมาพี่ เดี๋ยว
ว่าจังได
นี่เขาเอ่นว่าการเฮ็ดงานที่แบบมีความสุขที่สุดแล้วได้ยินว่า จมว่าผัวบ่พาไปเที่ยวไปหันไปนี่ เฮ็ดงานในร่มดินี่
บ่
เฮ็ดงานสบายดินี่
ติโอ้
เป็นไดงานได้ลมเย็นสบายอยากนั่งก็นั่งได้นั่งเก้าอี้นั่งสบาย
เอาซั่นเอา
นั่นเห็นปะ
บ่ไงเขาหูดังติล่ะ
<laughs> ไงเดี๋ยว
โอ้ย
นี่เขาเอิ้นว่านี่ตักอันนี้เราไป แลกเอาเงินมาเติมน้ำมันรถ
อืม
ไม่ต้องไปขอไม่ต้องไปยืม
อืม
พอยืมมาคักแล้ว
<laughs> บ่มีคนให้ยืม
<laughs> สู้กันภาษา คนเลี้ยงงัว
อืม
บางคนก็ว่าเลี้ยงงัวแล้วอีกเลี้ยงไปเลี้ยงงัวไปขายใส่หนี้ใส่สินพะนะ
อืม
คิดผิดเด้อใส่หนี้ใส่สินบ่ติ
อืม
ขอโทษเด้อ
ขายไปแล้ว ขายไปแล้ว
เลี้ยงงัวแล้วได้จะขี่นี่แหละได้ขี่งัวนี่
อืม
ผมว่าอย่าไปคิดหลายครับคันไปคิดหลายว่าเลี้ยงงัวแล้วสิขายปลดหนี้บ่มีทาง เลี้ยงงัวแล้วได้ขี่งัวนี่ไปขายเอาเงินทีละพัน พอแล้ว
แถมว่างัวราคาตกว่าติ
เดี๋ยวไปเสานี่ละ
ดูจักว่า
ยก
อันใดคือกำไรมัน
กำไรมันก็นี่แหละ
ขี่มันนี่ล่ะแม่นบ่
ได้ปุ๋ยคอก
อืม
ก็ดีแล้ว บางคนว่าอุ้ยงัวราคาแพงตัว 40,000 50,000 เพ้อฝันเด้อครับเพ้อฝัน <laughs> บ่แม่นเว้าให้กำลังใจถอดดอก แต่ว่าก็เฮา
อืม ถุงไหม
เลี้ยงเพื่อผู้ใดบ่ก็ว่าผู้ใดบ่ขัดสนบ่เดือดร้อน ก็เลี้ยงเพื่อ พักผ่อนหย่อนใจเลี้ยงเพื่อว่า เห็นงัวแล้วมีความสุขจังซั่นก็ได้อยู่ครับ แต่ถ้าคิดแล้วว่าสิเลี้ยงงัวมา ปลดหนี้ปลดสินที่มันบ่ได้ปลดหนี้ปลดสินเด้อ แต่ ผู้บ่เดือดร้อนว่า ผู้บ่เดือดร้อนซื้องัวมาซื้องัวยามใดสิเป็นตาซื้อ ยามมันถูกก็ไปซื้อบ่ คันบ่เดือดร้อนบ่ขัดสนซื้อเลย แต่ถ้าท่านใดที่เลี้ยงงัวว่าสิเอามาค้ามาขาย ว่างัวช่วงนี้ราคาถูกครับ ผมก็บ่อยากแนะนำดอก เพราะว่าราคางัวมันยังบ่ทันได้ ลงตัวบ่ทันได้นั่นเลยบ่ทันได้นิ่ง สิขึ้นก็บ่ขึ้นสิลงก็บ่ลง
มันมีแต่สิลงติ <laughs> อันสิขึ้นก็บ่ขึ้นแม่นอยู่
เพราะฉะนั้น
อันสิลงน่ะลงอยู่แล้ว
ใส่อีกหน่อยก็
อืม
3 สอบร้อยครับ3 สอบร้อย นี่ชั่วๆเลย ปั๊บปึ๊บนี่ ตรงหน้าระวังวัทยาอุดตึกตึกนี่3 สอบร้อย เอาแค่นี้แหละครับพี่น้องตักกี่ปุ๋ยคอกตักปุ๋ยคอกไปส่งครับ